โอ้ยโอ้ย มันสิถืออยู่บ่
เอา เป็นไงครับ
บ้างหนักปะเอาโอ้ยโอ้ยเห็นแตะหัวนู่น
เอา
นั่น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 ถือแล้ว
โอ้นี่ครับ
นี่ปลาเขากันหลายเด้อครับปลาไหลหน้าแปลงนี่ครับหลายปลาไหลเฮ้ยมันก็นะ
ครับผม โอ้
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำไม่เหมาะสมเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
นี่หยามันตัดออก
ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องปองไปสุขุทุกคนครับมื้อนี้อยู่ผม YO E CHI Channel ครับผม สำหรับมื้อนี้สิมาหาปลาไหลครับปลาไหลนานะครับผม มื้อนี้จะมาใส่บั้งลันครับพี่น้องใส่เงี้ยขี้กระเดือนครับผมแต่ว่าเงี้ยเขาสามารถบานแล้วบ่ไทยพี่น้องในเบิ่งเนาะอันนี้มากับลุงเก่าครับมากับลุงกับมากับยายจันที่เก่าครับผม สิได้บ่ได้จังได๋ไปติดตามด้วยกันเลยครับครับขณะนี้กำลังใส่ลงไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเรื่อยๆครับ ไม่น่าครับนี่ไม่น่า นี่ครับ ใส่ยายไม่เดือนนะครับเนาะ
ปากมัน เสี้ยนใส่
เส้นเก่าไปเดียว
เสี้ยนเก่า
เส้นปลาไหลเลยครับนี่ครับวิธีใส่ครับผม
เสี้ยน
นี่ครับ นี่ก็ใส่มาได้หลายลังมาละโอ้ได้มาดู
ใส่มาได้หลายแล้วครับ
อันนี้อีกครั้งหนึงบ่อันหนึง นี่ครับวิธีชาวบ้านวิถีอีสานครับผม ใส่ น้ำไหหน้าน้ำครับใส่น้ำสระน้ำ
เดี๋ยวนี้ปลาไหลไหลครับ
ปลาไหลมันหลายครับ เป็นไส้เบ็ดนี่ก็ถือแต่ปลาไหล นี่ครับเป็นตะไส้ครับอู้มึงนี่ไหมเป็น ตะปลาไหลครับ นี่ครับเป็นสาแล้วก็มีหญ้าหกๆกันอยู่ครับปลาไหลถืออย่างไหล
สานี่ละมันไหล
เอาใส่ได้ครับ หาหมึงใส่ครับ
หอยเชอรี่ครับ
โอ้คือดีก็มีครับ
หอยหอย ใส่ยัน ที่นี่ปลาไหลไหลอยู่หน้านี่ครับพี่น้อง โอ้ มาใส่ไปกับพวกผัดได้เคียได้ครับเดี๋ยวนี้
ไม่เคยผ่านจักเทีย
แต่ยังได้กินน้ำมันครับ
นี่ ครับผม โอเคนี่ไม้หนึ่งนะครับแล้วไปไม้ต่อไปครับ
ได้มา20ครับ โอ้หอย โอ้แบบนี้เลยกันโอ้โห หอยสีเฉลี่ยสีทองยังดีวะ เดี๋ยวผมห้อยปลาเบือให้กัน เขาสูบน้ำมันเต้นขึ้นเมื่อวานเนี่ยแกนไม่ได้หนึ่งวัน ใส่เนี่ย เป็นมาสูบน้ำใส่ฟาร์มครับใส่ใน พอดีกับน้ำบกผมว่า
อืม
ใส่สุดปีว่ามันสุดปีละซื้อนี่ ใส่เบ็ดกระติกดีทั้ง โอ้มันโตมายามเมื่อวาน ยังไม่ดีกันไหมกัน มาเจอขี่ขโมยมาเห็น
นี่นะครับข้างหลังก็จะเป็น ไปประมาณนี้นะครับเนาะ อะไร หลังนี้เป็นป้าหญ้าของหกเนี่ยครับพี่น้องก็จะมี ขีดต้มเป็นสางมีของหกนี่ประมาณนี้ครับอะไรอยู่ดีครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
ยามพร้อมกันครับยึดรอบครับทั้งเรา เราก็ใส่ไว้ดีกว่าครับ
รอยกับมีครับนี่
รอบใส่ไว้แล้วยามพร้อมกันแล้วมันก็
นะครับรอบครับพยายามพร้อมกันนะครับเนาะครับผมต่อไปนี่ก็เป็นห้องที่พยายามย่ำเสาเนาะ
แม่เนี้ยมาเศร้าครับ
ย่ำเสาทีเดียวนะครับเนาะ
มันเศร้าก็สิได้มายาม
แต่มือเสาพอทีเดียวครับผมไป ครับผมสิเป็นยังไงลุ้นน้ำกันเลยครับ ครับผมเป็นมือไม่เลยครับผมก็ถึงเวลาจะพยายามปลาไหลฮอดดอกบาสิได้หน่อย ได้ครับไปตามน้ำกันเลยครับผมไป นี่ครับหลังแรกครับผมพี่น้อง
ยังไงหมานบ่
โอ้ดินอยู่ดินอยู่เอาโอ้ยน้ำติงกันซื้อว่าไม่กันเดี๋ยว
นี่บ่ที่มึง
โอ้ย บ่ถือดอก บ่ถือพี่น้อง บ่ถือบ่ถือ
บ่ถือครับผมไปหลังที่สองครับผม
หลังที่ถือบ่เนาะ
นี่ครับอย่างหลังที่สองครับ
กันหาเจ้าของเป็นไง เอ้ยมึงกันอ่ะ
ที่แกมครับนี่
โอ้ย
คือบ่
คือสิว่าหมานแท้มื้อนี่แม่
หลังสอง
ตะโกปลาไหลคือไหลมันคือเป็นแต่หลังเฝ้าแต่
เฝ้าครับนี่
เฝ้า โอ
เฝ้านะครั้บ
ได้พอสองตัวบ่น้อนี่เนาะ
นี่ฟังได้อีกฟังนั่นบ่
ไปฟังพี่บัดนี้
เอาไปครับ
หลังสามเป็นไงเนาะ โศกว่าเนาะนี่
บ่ถือบ่
เดี๋ยวมาใส่เบ็ดบ่ปลาไหลบ่ถือนี่เฮ็ดได้
โอ้
โอ้ย
โอ
เป็นยังไงเขา
ทาง
้
คือ
นี้ก็ว่าถืออีก
ตาย
โอ้ยเอากูเจ็บบังหอบไป
เอาไปกูเจ็บบ้าง ครับหลังต่อไปครับพี่น้อง <laughs> ไปเลยครับไปเรื่อย <laughs> ไป ลงไป
โอ้เดี๋ยวคนเอาไปกันเลย ได้ละ
หนักก็
โอ้ คือบ่ถือบ่ถือ
มีเน่าดินเลยทีเดียว
นี่ครับหลัง ต่อไปครับผม บังสาที่เฮา ใส่ไป
หลายๆ ภาษานี่บ่พลาด
บ่เคยผ่านมาจัน
ตะเกาเพิ่นกับมาใส่เพิ่นมาใส่กับบ่พลาดนะสาหน่วยนี่
อ๋อครับย้ำครับย้ำ
ปลาไม่พลาดจักเที่ย
นี่ครับหลุนมันครับ
โอ้ยมันถือก็บ่
เอา เป็นไงครับ
บ้างหนักบ่
เอาโอ้ยโอ้ยเห็นแตะหัวนู่น
เอา
นั่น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 
เว้ย
โอ้โอ้
ถือแล้วถือแล้วครับ
โอ้ย
โอ้ยถือว่าต้อเห็น
นั่นนั่นนั่นโอ้ถือแล้วถือ
โอ้ยมาได้ก่อน
โต
แล้วถือแล้ว
เลยครับมาได้ก่อนเลยครับเท่เท่ครับเท่เท่เท่
โอ้ยถือแล้วพี่น้องถือแล้วถือแล้วเทลงปลาเขาเลยบ่
เท่ครับเท่เท่
เทมันกันนะ
โอ
โอ้
้
ยถือแล้วพี่น้องเลย
มีอีกตัวครับมีอีกตัว
ตัวแรกครับตัวแรก
มีอีกตัว
มีตัวเดียวครับตัวเดียวโอ้
โอ้
ตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวมีตัวเดียวเนาะ
เอาครับถือว่าบ่เฝ้าดอกครับมื้อนี้
โอ้ยเจ็บบ้างอ่ะ เป้าได้แล้วครับตัวหนึ่ง
เอาไว้เนี่ยเดี๋ยวผู้จะบังก็มาเก็บเอง
อ๋อ
ครับไปยำบังหลังต่อไปเลยครับ
ถึงไหน
เตะปลาเขาบ่ถือสิหึซื้อนี่ไปถือวะ
ถือดีครับผมเนี่ย
มักจังซี่วะ
ถือเซยว่ะ
เอ้า
ถึงไหน
เฮ้ยบ่จะถือก็วะ
ฮะ
เอา
นั่นนั่นโอ้เห็นหัวปลาไหลอยู่ครับ
เห็นบ่
ใส่
นั่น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  นั่นนั่นนั่น
โอ
โอ้
้
นั่น
โอ
หมานอีกแล้
้
โอ้ได้พัดอยู่ดอกครับมื้อนี้
ว
มาเสียมาหลังตัวท้ายบ่
โอ้
บ่เฝ้าดอกครับได้เสียได้สองหลังสุดท้ายครับ
โอ้
โอ
โอ้ยตัวนี้บ่ไงปานใดครับ
้ เด็กตัวครับมามึงกันนะ
โอ้โอ้ได้สองตัวนึง
ได้สองตัวตัวนี้
สอง
เอา
โอ้
ตัวครับสองตัว ไอ้แล้ว
เมื่อวานมายามบ่ได้เมื่อวานได้สี่ห้าตัวอยู่
ยามตัว
รอบนี้บ่
โอ้ยมื้อนี้บ่ได้เข้าอยู่
งาน เฮ้ย
แม่
อ๋อ
บ่ได้เข้าแต่ปลา
เฮ้ย
เอาไป
ตายตัวนึง
ก็มาเอาบังกันไปนี่นี่
แล้วล่ะเอาพนักงานเอาไปนั่นบัง พนักงานเก็บบัง
โอ้
เอาใส่ไปต้อมเนาะ
บ่ถือบ่
บ่ถือบ่ถือ
อ๋อบ่ถือครับผม
โอ
แม่นบ่ถือ้
เตะช่วยนะ
ครับโจ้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 โอ
นี่ ครับ
โอ้เอา
้ย
ไปไง
ถือว่าบ่ฟ้าวดอกครับก็ยังว่าได้อยู่
สองตัว
ครับพ่ออยากได้กินเนี่ยพี่น้องเอ้ย
ครับได้ไปผัดอยู่ดอกครับ
พัดเสานี่พอดีเฮา
แม่น
โอ้ไปผัดเช้านี้ละ
น้ำเสาพอดี
ผัดเลยผัดเตานี่
โอ้ครับ ไปครับเราขาวจะกดหน่อยว้าสิบ่แซ่บบ่ติวะ
เอาไป ไปเฮา เอาละครับนี่ครับเทมาแล้วครับ ได้2ตัวครับพี่น้อง <laughs> ไม่กระดิพัดนะครับแล้ว
พัดเจ็บพัดของตัว
2ตัวพัดที่เก่าแล้วเอ้ากับเขาสองเนาะนี่ยันเนาะ
มา เนี่ย จะพยายามหน้าอะไรแล้วพี่น้องแล้วเนี่ย ไอ้ขี่ย่างเขามีปะ
ที่
ติดเตานี่ เออนั่นแหละไอ้นั่นคือเป็นเถียงหน้าไง <laughs> โอเค
นี่แหละ
ได้เติบเลยครับ ทำไปแล้วหมด
เปื่อยนะ สูรสนะครับ ซอสปรุงรสครับ น้ำปลาครับ
น้ำตาล
น้ำตาลครับ ไม่มีป่ะ ซอสหอย ก็ผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ YO E CHI Channel ผมมีแรงใจคลิปจะต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอเข้ามาสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ